อ่ะวันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ deck แรมพาดอสอีกหนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่ารอบนี้จะมีการปรับ list การ์ดใหม่นะครับ โดยการเอาไปจับคู่กับใบอื่นๆนอกเหนือจากลูคาริโอกับ มาเชโดนะครับ deck นั้นจริงๆก็ยังเล่นได้อยู่นะ แต่ว่า deck นี้เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกัน ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
And her gold is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ PokemonTCGPocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด 24 ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official Line ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โดยสำหรับ deck นี้นะครับก็จะยังคงเป็น Aggro Deck ที่เก่งมากๆในช่วงต้นเกม <laughs> แล้วก็เหมือนถูกบีบบังคับว่าจะต้องจบเกมให้ได้ตั้งแต่ช่วงนั้นเลย เพราะว่าถ้าหลุดไปช่วงกลางถึง late game อะ deck นี้จะเล่นได้ค่อนข้างลำบาก คือตัว deck เนี่ยมันทำ damage ช่วงต้นเกมได้ดีแบบดีมากๆ แต่ถึงแม้ว่าจะมี damage ที่ค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันก็ไม่มากพอที่จะเอาไปใช้สู้กับ deck ช่วงกลางถึง late game นะครับ ดังนั้นหากใครที่กำลังมองหา aggro deck ที่แบบว่าจบเกมได้แบบไวๆ ผมว่า deck เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ ไวในที่นี้คือถ้าชนะก็ชนะอย่างไว ถ้าจะแพ้ก็แพ้อย่างไว อย่างน้อยถือซะว่าถ้าเอาไปลง rank อ่ะเราจะได้ทำรอบได้เยอะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ <laughs> ในส่วนของ list card นะครับก็จะประกอบไปด้วย แรมพาดอสนะครับที่จะใส่เข้ามาเป็นจำนวน 2 ใบ ร่างก่อนหน้าเนี่ยจะใส่มาแค่ใบเดียว เพราะว่าเราจะใช้ Rare Candy นะครับในการเอามาช่วย EVO เพิ่มเติมนะครับก็จะใส่ Rare Candy เข้ามาเป็นจำนวน 2 ใบ ส่วนการที่จะเอามา combo ด้วยนะครับก็จะมีอีวังโคนะครับเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน เลือกเป็นการ์ดที่มีความสามารถในการจั่วการ์ดร่างวิวัฒนาการก็คือลูกาลูกันนะครับมา ส่วนลูกาลูกันเนี่ยก็จะเลือกเป็นร่างตอนกลางคืนเนาะมันจะมีการ์ด2ใบจะมีร่างตอนกลางวันใบหนึ่งกับร่างตอนกลางคืนใบหนึ่งเลือกเป็นร่างตอนกลางคืนนะครับใบนี้น่าสนใจเดี๋ยวจะพาไปดูว่าความสามารถเป็นยังไงนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นการ support เนาะก็จะมีโปเกบอล1ใบครับมีโปเกมอน Communication นะครับ1ใบมีฟอสซิลนะครับสำหรับ EVO แรมพาดอสเนี่ย2ใบมีผ้าคลุม1ใบครับมี Professor Research 2ใบมีไซรัส1ใบมีซาบีน่า1ใบนะครับมีนัมจาโม1ใบแล้วก็มีเลดอีก1ใบนะครับทีนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูความสามารถเพิ่มเติมสำหรับลูกาลูกันนะครับร่างกลางคืนคือใช้2จี้ตี50แต่ถ้าสมมุติว่าไปสร้างความเสียหายให้กับการ์ดโปเกมอนที่มีพลังชีวิตเยอะกว่า จะสามารถทำ damage เพิ่มอีก 50 รวมแล้วเป็น 100 หน่วยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะ การที่ติด 2 จี้ทำ damage ได้ 100 เนี่ย ค่อนข้างแรงนะ และยิ่งถ้าไปเจอ deck ไฟฟ้า ก็มี damage ชนะทางอีก 20 รวมแล้วเป็น 120 ผมว่าสามารถสู้กับ deck ไฟฟ้าได้สบายเลย แต่ว่าอาจจะต้องพึ่ง step เยอะนิดนึง เพราะว่า patch เนี้ย deck ไฟฟ้าเขาก็มี mechanic ในการเล่นที่ค่อนข้างน่าสนใจคร่าวๆของ deck นี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าลักษณะการเล่นของ deck นี้จะเป็นยังไงกับช่วงของ deck showcase นะครับ มาแล้วน้องหมา ผมจะบอกว่าน้องหมาเนี่ย มันดีมากเลยนะ คือ 1 ตัวการ์ดมันสามารถจั่วแบบ ร่าง2ได้ทำให้แบบมันเหมือนแบบการตีครั้งแรกเหมือนเป็นการการันตีว่า ตาต่อไปจะอีโวแบบเป็นร่าง2แน่นอนอะไรเงี้ย แต่เรามีละ <laughs> จบ turn ครับ เปิดมาก็เหมือนจะเจอ deck เก่งเลย แต่ทานโทษนะเราก็เก่งเหมือนกัน อีโวเลยก็ได้นะ หรือว่าจะยังไม่ อีโวก็ได้แล้วแต่ แต่ว่าถ้าเขามี ไม่ถ้าเกิดว่าเขามี Rare Candy แล้วเปลี่ยนเป็น spear เลยอ่ะ เราก็จะเสียไปเลยไง ผมว่า อีโวไว้เลยก็ได้ ไป อ๋อ เมื่อกี้ยังเล่าไม่จบ คือผมจะบอกว่าข้อดีของน้องหมา นอกจากที่แบบมัน คือการจั่วแล้วได้ร่าง2อ่ะ มันมีข้อดี2อย่างนะ อย่างแรกก็คือมันการันตีว่า turn ต่อไปเราได้ EVO แน่นอน ส่วนอย่างที่2คือ มันเหมือนแบบช่วยเราตัดการ์ดโปเกมอนในสำรับอ่ะ หรือว่าถ้าสมมติว่าเราจั่วได้ร่าง2มา แต่เราไม่มีร่าง1 เราจั่วได้ร่าง2 2ใบเงี้ย แล้วเรามีโปเกมอน commune ในมือ เราก็สามารถเอาไปแลกก็ได้ เผื่อว่าจะได้แรมพาดอสไง มันเหมือนแบบมาช่วยเราลดการ์ดโปเกมอนในสำรับลง ทำให้เรามีโอกาสได้แรมพาดอสแบบไวขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่เฉพาะแบบร่างวิวัฒนาการของตัวเองเท่านั้นน่ะ ผมเลยชอบใบนี้เป็นพิเศษนะฮะ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะติด <laughs> ชาไหม เป็นผมผมไม่กล้าติดผ้าคลุมนะ อ้าว เตรียมตัวจุกได้เลยพ่อหนุ่ม เลิศ มี2เวครับ ก็คือ ถ้าเรากลัวว่าเขาจะ อีโวเป็น spear แล้วก็เอาแรมพาดอสขึ้นไปตีเลย เพราะว่าถ้าเราเอาหมาตีเราทำ damage ได้100เดียวใช่ปะล่ะ ถ้าเขา อีโวเป็น spear เราก็อาจจะเจ็บหนัก อ่ะ เก็บไป1 แล้วก็ turn หน้า ต่อยเขามี spear เขาก็ตีได้แค่ เอ้ย ไม่ได้ดิ
ตาย
80 แล้วก็แพ้ยาก <laughs> ลืมไปว่าแรมพาดอสแพ้ยาก
ก็
ไม่มีหรอกมั้ง เอา
รอลุ้นว่าไม่ให้มีแรแคนดี้
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ คือเขาเล่น spear ลวนหรือเปล่า เขาถึงเอาคุณยายมา
ถ้าเขาจะชุบทำไมในเมื่อเขาตีแล้วเรียกมันอ๋อมันเรียกกันก่อน
ยังไงก็ต้องตีอะเนาะ
อืม
แต่ว่าคุณยายอะเวลาชุบมันชุบแค่ร่างหนึ่งไง
ใช่
แต่ว่าแต่จริงๆไม่มีปัญหาแล้วถ้าเขาใส่ Rare Candy มา2ใบสุดท้ายเขาก็อีโวได้อยู่ดี
ทำอะไรไม่ได้ตี
เพราะยังไงถ้าเขาอีโวไม่ได้เราก็ GG แต่ถ้าเขาอีโวได้ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าจะแก้เกมยังไง <laughs> เพราะน้องหมาเราก็เหลือเลือด60อะโดน spear ตีก็ตุยเหมือนกัน อ้าวเขายอมแพ้
อ่า
แสดงว่ามือบลิก นี่ขนาดใส่ spear ไปแค่2ชุดนะเนี่ย มือยังบลิกได้ ไม่หรอกเราฝั่งเราอ่ะก็เกมไวด้วยไง มันเลยยิ่งทำให้เขาแบบ ยิ่งต้องเร็วมากขึ้นนะฮะ
A few moments later.
อ่ะ เจอย่าอีกแล้ว เจอย่าตลอดไป <laughs> แล้วจะฮามากนะ ถ้าวันนี้ผมเจอย่าทั้งวันเนี่ย เจอแต่เด็กแพ้ทางอย่างนั้นเหรอ แต่เมื่อกี้เราก็ชนะมาได้นะ เอ้า โดนรีมือ จริงๆการ์ดก็ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ว่ามีฟอสซิลไงเมื่อกี้ อ่ะ โอเค ดีที่ฟอสซิลกลับมา <laughs> จริงๆก็อยากใช้นำจานะ แต่ว่าก็อยากใช้ Professor ด้วย ไม่ใช้โปเกบอลแล้วกัน เนี่ย โอ้โห ต่อไปไม่เรียก Professor ละ ต่อไปผมจะเรียกว่า My Daddy ละ โอเค ตาเนี้ยต่อให้เขา EVO เขาก็ยังตีไม่ได้ครับ เพราะว่า spear มันต้องใช้2จี้ ยังไงเราก็ได้ตีก่อน แล้วก็ถ้าเขา EVO เป็น spear เลือดเขาจะเยอะกว่าเรา เราก็ได้ตี100 จุกจุก เอ้า <laughs> จบ <laughs> แม่งเสือกเอา spear ร่างนี้มา โคตรสวย โดนไปเลย90 เมื่อกี้อุตส่าห์พูดอย่างมั่น โดนดับมั่นแล้วหนึ่ง ป่ะ ดีนะยังไม่ใช้โปเกบอล ต้องดึงน้องหมากลับมาก่อน ไป เราจะทำให้เขารู้ว่าเขาคิดผิด <laughs> ที่อีโวเป็นสเปียร์ร่างนี้นะครับ ไม่พอจ้า ต้องมีมากกว่านี้อีก อ่ะ เตรียมตัวเจเลงได้เลย นี่เราชนะสเปียร์2ตาติดแล้วนะเนี่ย เก่งไหมล่ะ บายบาย เออ ไม่กลัวละเด็กย่าทีเนี้ย แต่ตานี้มือเขาบลิกแหละ
A few minutes later.
ตานี้จะเจอย่าอีกไหม จะเจอย่า3ตาติด <laughs> ไม่น่าพูดเลย วันนี้ผมจะเจอย่าทั้งวันเลยมั้งเนี่ย ไม่แล้วร้อยวันพันปีอ่ะ ผมไม่เล่นเด็กเนี้ย ผมก็ไม่เจอย่านะ เพราะผมมาเล่นเด็กนี้แม่งผมเจอย่ารัวๆเลยแม่งให้กูเจอแต่เด็กแพ้ทาง จะชนะไหมล่ะรอบเนี้ย เฮ้ยแต่ว่าเรามีฟอสซิลเรามี Rare Candy แล้วนะ เหลือแค่แลมพาดอส หรือถ้าแลมพา หรือว่าเราไม่ใช้ Rare Candy ก็ได้นะ ถ้าแลมพาดอสไม่มาสักทีก็อีโวตามปกติไปนะ หรือไม่ก็ใช้นี่เลย โปเกมอนคอมมู ไป ถ้าตาหน้าไม่มา ผมอาจจะใช้โปเกมอนคอมมูนะ ตีจั่วการ์ดไปจ้า อ่ะ ผมจะพูดเหมือนตาเมื่อกี้นะ <laughs> แต่เอ้า โอ้โห โดนรีมือ <laughs> แย่มาก เอ้ย แลมพาดอสมา แต่ Rare Candy ไม่มา โหเซ็งเลย อันนี้ไงเขามีละ Rare Candy แล้วประเด็นคือน้องหมาร่างสองผมก็หายด้วยดิ ทำไงล่ะทีเนี้ย งานหยาบอ่ะ ติดผ้าคลุมก็6 7 8ผมว่าน่าจะต้องซาบีน่าว่ะ ต้องซาบีน่าไปก่อนนะทุกคน ทำเสียแผนหมดเลยฝั่งนั้น มันน่าโมโหจริงๆ <laughs> ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเราไม่มี Rare Candy นะครับ ไม่ผมไม่ติดผ้าคลุมให้นะ เพราะว่ายังไงซะ มันก็โดน 80 damage อยู่แล้วอะ ถ้าจะตุยก็ตุยไปเลย ถือว่าเราแบบพยายาม save ชีวิตน้องหมาอย่างเต็มที่แล้วนะครับ <laughs> โอเค เขายังไม่มีการ์ดถอย เรายังพอสู้ได้อยู่ อีโวเลย แล้วก็ ติดผ้าคลุมให้ได้เลยนะ จริงๆ เพราะว่า ยังไงแบบ spear มันมีเลือดต้อง200อะ หรือจริงๆไม่ติดก็ได้ปะ เพราะยังไง spear มันก็ต้องตีเรา2 turn อยู่ดี แต่ติดไปแล้วไงประเด็น <laughs> อ่ะ Rare Candy จะมากี่โมงเอ่ย ขอเก็บใบนี้ไปก่อน พี่ใส่หมาร่าง2มากี่ใบ ใส่มา2ใบครับ เอ้ย มาแล้ว ไป ตาหน้ารู้เรื่อง เมื่อกี้คิดถูกแล้วแหละที่ใส่ผ้าคลุม เพราะว่าถ้าไม่ใส่ผ้าคลุมก็คือโดน one hit เมื่อกี้ผมลืมแบบนับ damage แพ้ทางด้วยไง ตานี้ตีไปก่อน 101 แต่เขาก็อาจจะมีการ์ด heal เนาะ แต่ถ้าเขาไม่มีก็สนุกเราเลยแหละ เอาแลมพาดอสขึ้นตี นั่นไงมี heal จริงด้วย แต่ spear มันก็ต้องตีแลมพาดอสหลาย turn อยู่นะ 2 turn ไม่หลาย turn หรอก 2 turn แค่นั้น <laughs> ไป ดูว่าเขาจะ heal ได้สักกี่น้ำ Professor มาครับ เฮ้ย เลสมาว่ะ น่าสนใจนะ ผมว่า ป้าย ต่อให้มีเอลิกะก็ไม่รอดแล้วจังหวะเนี้ย เอลิกะบวก potion ก็ไม่รอดครับ อ่ะ ยอมแพ้ สถิติใหม่ <laughs> ชนะ deck ย่าที่เป็น deck แบบที่เราแพ้ทาง3ตาติด คือถ้ากดตาหน้าเจอย่าอีกนี่ก็คือแบบฮาสุดๆนะ เอาจริง
A few inches later.
นางนกเหล็ก แล้วเราจะได้เห็นดีกัน <laughs> อาจจะไม่ <laughs> คือตอนนี้เสียวมาก เพราะหลังๆแบบอย่างตาเมื่อกี้นกเหล็กเขาแม่ง อ่ะ 1มาลุ้นว่าเขาจะมีไอเทมไหม 2มาลุ้นว่าเขาจะมีจิโอวานี่ไหม ผมว่าอาจจะต้องติดผ้าคลุมอ่ะ อย่างน้อยก็ถ้าเขามีจิโอวานี่เราก็จะได้รอดนะครับ ฟอสซิลกับ Rare Candy มาช่ำ แล้วแลมพาดอสล่ะอยู่ไหน <laughs> โอเค เขารู้ว่านกเหล็กจะตุย หรือไม่ เขาอาจจะมีโซกาเลโอ แล้วผมเนี่ยจะทำทันไหม เฮ้ย จริงๆเราใช้ซาบีน่าสลับเอา คอสมอกมาตีก่อนก็ได้นะ เนาะ อย่างน้อยเราไม่ต้องลุ้นว่าเราจะเจอโซกาเลโอไหม หรือต่อให้เขามีอ่ะ กว่าเขาจะวางใบใหม่กว่าเดิมมันก็จะทำให้เขายิ่งช้าไง ผมว่าได้แหละมา นกเหล็กไม่น่ากลัวเท่าโซกาเลโอ เออว่ะ พอเราติดผ้าคลุมแล้วมันตีได้แค่50 ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าลดเลือดโซกาเลโอไปพลางๆแล้วกัน ตาหน้าก็ลุ้นว่าจะจั่วได้แล้วพาดอสไหมนะครับ ยังไม่มีหรอ โอเค ทำหมาอีกใบหนึ่งไว้แล้วกัน ดีละ ที่เขายังไม่มีอ่ะ <laughs> เพราะถ้าเขามีเราก็จะแบบเหมือนยิ่งกดดันอ่ะ ยิ่งต้องเร่งตัวเอง เมื่อกี้มีคนถามใช่ไหมว่าเงื่อนไข damage ของหมานี่มันทำยังไงนะครับ คือหมาเนี่ยจะมี damage ตั้งต้นที่ 50 นะครับ แล้วก็ ถ้าไปตีศัตรูที่เลือดเยอะกว่าตัวเอง damage จะเพิ่มขึ้น 50 แต่ถ้าเลือดเราเยอะกว่า damage ก็จะทำได้แค่นั้นแหละ แค่ 50 ก็ยังไม่มานะครับ ไปไม่ต้องใช้มันละ แคนดี้ ฝั่งนั้นเขาก็มือแอบบลิกเล็กๆเหมือนกัน ตอนนี้เอาง่ายๆนะ ขึ้นอยู่กับว่า การ์ดใครพร้อมใช้ก่อนคนนั้นชนะเลย แต่ว่าพูดก็พูดนะ ถ้าผมแบบถ้าเขาสมมุติว่าเขาทำโซกาเลโอได้ แล้วผมแบบทำแรมพาดอสอาจจะได้ช้ากว่าเขา turn หนึ่งหรืออะไรเงี้ย ผมเอาหมาขึ้นไปตีก่อน แล้วเอาแรมพาดอสปิดอะยังไงมีสิทธิ์ชนะอยู่ แต่นั่นแหละต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่า เราจะเร็วกว่าเขาไหม หรือถ้าเราจะช้ากว่าเขา เราอาจจะช้ากว่าเขา turn หนึ่งเงี้ยได้ แต่ถ้าช้ากว่าเขามากกว่านั้น ไม่น่ารอด <laughs> ไป อ่ะ มาลุ้นกัน น่าจะมีแหละ ดูทรง น่าจะมีโซกาเลโอ แต่ที่เขาไม่อีโวสักที เพราะเขาอาจจะไม่มี rare candy ไง พอมีร่าง2แล้วโอกาสเป็นโซกาเลโอมันก็เยอะขึ้นนะครับ เลือด150เหลือ140เราก็ อ่ะ ผมไม่ลุ้นกับแรมพาดอสละ เพราะว่าตอนนี้ เราตีไป120ต่อให้ไม่มีแรมพาดอสเราก็มีโอกาสชนะอยู่ ไป้าย อ๋อกระตุก <laughs> เกมกระตุก 8 ใบ เลือด50 เขาจะมีลิเลียไหมวะ ถ้ามีลิเลียก็เลือด80ถ้าเขามีลิเลียเราต้องมีแรมพาดอส แต่ถ้าเขาไม่มีลิเลีย โอเค เขากดยอมแพ้ละ เย้ อ่ะสรุปเลยละกันนะครับสำหรับ deck นี้ คือขอเอาไป compare กับ deck ก่อนหน้าละกันเนาะก็คือแรมพาดอสที่จับคู่กับลูคาริโอส่วนตัวผมมองว่าแรมพาดอสที่จับคู่กับลูคาริโอยังเก่งกว่า แล้วก็ถ้าใครที่ไปดูแบบสถิติใน TCG Limit Rate อ่ะก็จะเห็นได้ว่า win rate ของแรมพาดอสที่จับคู่กับลูคาริโออ่ะมันก็ยังคงสูงกว่า ปัจจุบันน่ะ deck นั้น win rate จะสูงเป็นอันดับ 6 แต่ว่า deck นี้เนี่ยอยู่ที่อันดับ 10 คือไม่แน่ใจว่าเป็น deck ใหม่แล้วก็กำลังไต่ขึ้นมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเท่าที่เล่นน่ะส่วนตัวผมก็รู้สึกว่า deck นั้นเก่งกว่าจริงๆ เพราะว่า deck นั้นน่ะมันสามารถชนะได้หลายทางไง แต่ deck เนี้ย ในแง่ของการเป็น Aggro Deck อ่ะก็ต้องยอมรับเลยว่าในบรรดา deck ทั้งหมดที่มีตอนนี้ผมว่า deck เนี้ยสามารถทำ damage ต้นเกมอ่ะได้แรงสุด แต่ว่ามันต้องพึ่งดวงในการจั่วการ์ดแบบมหาศาลเลย ถ้าต้นเกมเราไม่สามารถที่จะแบบสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงจนปิดจบเกมได้อะถ้าหลุดไปช่วงกลางถึง late game อะ deck เนี้ยจะเล่นได้ลำบากมากๆ ถ้ามือ brick แม้แต่นิดเดียวอะโอกาสแพ้แบบสูงเลยทันทีนะครับ แต่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกในแง่ที่ว่าได้ทำ damage ช่วงต้นเกมแล้วมันกดดันฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆ อาจจะมีข้อเสียนิดๆตรงที่มันค่อนข้างอึดอัดตรงที่ deck เนี้ยมันมีการ์ดโปเกมอนค่อนข้างน้อย ถ้าเราจะแพ้ นอกเหนือจากเรื่องของการมือ brick แล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะแพ้ก็คืออาจจะแพ้เพราะว่าการ์ดโปเกมอนบนบอร์ดไม่พอ ซึ่งนั่นแหละมันก็คืออาการมือ brick นั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากเล่นก็สามารถแบบ เอาไปเล่นตามดูได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะใส่โปเกมอนใบอื่นเพิ่มเข้ามาสักหน่อย ผมกลัวว่ามันจะผิดคอนเซปต์ แบบ ไม่ค่อยกล้าปรับ list การ์ดของ deck นี้มากเท่าไหร่ แต่ก็นั่นแหละ ลองเอาไปปรับตามดูก็แล้วกัน หรือว่าจะแบบว่า Copy 100%แล้วเอาไปเล่นเลยก็แล้วแต่สะดวกนะครับ